ครับครับ เอฟ ซี รถสวยถูกใจ by โหน่งจีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครรีวิวแบบเร็วแบบรวดเร็วภายในหนึ่งนาทีให้ดูครบนะครับมิตซูบิชิจีวากอนเจ็ดที่นั่งป่าอย่างงามครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เออรถขับเคลื่อนสี่ล้อเด้อจีวากอนครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับเดิมทุกจุดฮอตไม่ขยับ ให้ดูแบบรวดเร็วสวยงามมากนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาโฟร์วินนะครับ รถเดิมๆนะครับสีไม่เคยทำไม่เคยเคลียร์นะครับบอกกันเลยว่าเดิมทุกจุดจริงๆเดิมเอลีครับในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ โฟร์ Win เอ บี เอส โฟร์ เอ บี เอส นะครับ Airbag นะครับตัวท็อปเลยนะครับนี่ครับ G-Wagon นี่รถสวยๆราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก นะครับ